เพื่อนๆคิดว่ารูปแบบการหายใจแบบไหนเป็นการหายใจที่ถูกต้องนะฮะระหว่างหายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบแบบนี้ กับหายใจเข้าท้องแฟบและหายใจออกท้องป่องแบบนี้ ในคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับผม สำหรับวิธีการหายใจที่ถูกต้องจริงก็คือเป็นการหายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องยุบนะฮะก็คือแบบนี้ ถ้ามองด้านข้างก็จะเห็นเป็นแบบนี้ เหตุที่การหายใจเข้าท้องพองนะฮะและหายใจออกท้องยุบเนี่ยเป็นการหายใจที่ถูกต้องเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นการหายใจโดยการใช้กระบังลมของเรานะฮะพอเราหายใจเข้าท้องพองนะฮะตัวกระบังลมของเราเนี่ยมันจะอยู่กึ่งกลางระหว่างหน้าอกช่วงหน้าอกกับช่วงท้องของเรานะฮะพอเราหายใจเข้าลงไปลึกๆนะฮะโดยใช้ท้องเนี่ยกระบังลมของเราเนี่ยมันจะดึงตัวลงไปดึงตัวลงไปเนี่ยมันจะเคลื่อนตัวลงมาแบบนี้นะฮะทำให้ปอดมันเกิดการขยายตัวตามนะฮะตามแรงดึงของกระบังลมที่มันดึงลงไปนะปอดก็จะขยายตัวได้มากขึ้นนะครับผมพอกระบังลมของเราเนี่ยยิ่งดึงลงได้มากเท่าไหร่เนี่ยลมนะฮะจากทางจมูกเนี่ยก็จะวิ่งเข้าไปที่ปอดของเราเนี่ยได้ชั้นลึกมากขึ้นนะฮะปอดของเราเนี่ยแบ่งแบบรวมๆเลยนะฮะจะมีทั้งหมด3ชั้นด้วยกันชั้นบนชั้นกลางและชั้นล่างนะฮะถ้าเราหายใจเข้าท้องป่องนะฮะลึกได้มากพอเนี่ยลมเนี่ยจะวิ่งลงไปถึงที่ปอดชั้นล่างได้ทำให้เราสามารถกักเก็บอากาศเนี่ยได้มากขึ้นนะทำให้รู้สึกว่าหายใจได้เต็มอิ่มนะฮะไม่ค่อยเหนื่อยง่ายนั่นเองนะครับผมและการที่เราหายใจเข้าได้ลึกมากพอนะฮะโดยที่หลังของเราเนี่ยตั้งตรงได้อย่างถูกต้องนะฮะการที่หายใจได้ลึกขนาดนี้กระบังลมลึกลงได้มากขนาดนี้กระบังลมเนี่ยที่มันลงไปเนี่ยมันทำให้เกิดแรงดันในช่องท้องทำให้ท้องของเราเนี่ยสังเกตว่าพอกระบังลมเนี่ยดึงลงไปมากเนี่ยท้องของเราจะพองนะฮะเป่งออกมาเลยนะฮะโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจแบบให้เบ่งแบบเหมือนคนอ้วนๆพยายามจะให้อ้วนแบบเบ่งให้อ้วนอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะคือหายใจเข้าธรรมดาแล้วท้องมันพองของมันเองเนี่ยการที่ท้องของมันพองเนี่ยมันเกิดแรงดันในช่องท้องและแรงดันในช่องท้องเนี่ยมันจะดันตัวออกไปด้านข้างนะและด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นการยืดตัวกระดูกสันหลังช่วงระดับเอวของเรานะฮะให้ยืดตัวออกจากกันนะฮะจากเดิมกระดูกสันหลังจะมีช่องว่างห่างกันประมาณนี้แต่พอหายใจเข้าท้องพองปุ๊บกระดูกสันหลังของเราเนี่ยมันจะเกิดการยืดตัวได้มากขึ้นการที่กระดูกสันหลังของเราเนี่ยยืดตัวได้มากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อรอบๆข้อกระดูกสันหลังที่เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆนะฮะอย่างเช่น multifidus เนี่ยมันเกิดการยืดขยายตัวตามนะฮะเป็นการยืดกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อและคลายเส้นเอ็นรอบข้อกระดูกสันหลังของเราเนี่ยทำให้อาการปวดหลังตึงหลังหายได้โดยการหายใจลึกๆเท่านั้นเองนะครับผมแล้วถ้าใครที่หายใจด้วยท้องเนี่ยเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอได้นะและหายใจได้ลึกเป็นปกติเนี่ยจะไม่ค่อยมีอาการปวดหลังนะครับผมหรือถ้ามีการปวดหลังเนี่ยเพียงแค่หายใจสัก 4-5 ทีนะฮะติดต่อกันเนี่ยก็จะทำให้อาการปวดหลังเนี่ยทุเลาลงได้เลยนะครับผม ซึ่งรูปแบบการหายใจแบบนี้นะจะเหมาะมากๆกับคนที่มีปัญหาเรื่องปวดหลังในระยะอักเสบนะฮะในระยะอักเสบเนี่ยคือเป็นยังไงเป็นอาการปวดหลังจนแบบปวดจนขยับตัวไม่ได้นะเหมือนคนหลังย่องแล้วก็แบบขยับตัวนี่ขยับตัวขยับตัวหน่อยก็ปวดปวดปวดอะไรก็ปวดไปหมดเลยนะฮะให้นอนหงายแล้วก็หายใจแบบนี้นะฮะไปเรื่อยๆอาการปวดหลังเนี่ยก็จะค่อยๆทุเลาเบาบางลงหรือคนที่ผ่าตัดกระดูกสันหลังมาหรือผ่าตัดส่วนใดก็ตามแต่ของร่างกายมานะฮะแล้วขยับตัวไม่ค่อยได้เนี่ยก็จะให้หายใจแบบนี้สลับไปสลับมาหายใจเข้าท้องพองท้องลึกแบบลึกๆแบบนี้นะฮะสลับไปสลับมาทั้งวันในช่วงที่เรานอนพักฟื้นอยู่นะฮะมันก็จะเป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อแกนลำตัวของเราเนี่ยได้ออกแรงได้ด้วยนะครับผมทำให้แกนลำตัวของเราเนี่ยยังคงมีความแข็งแรงดีอยู่แล้วไม่ค่อยเหนื่อยง่ายเวลาฟื้นฟูร่างกายนะฮะจะพักฟื้นของเราเนี่ยหายได้เร็วกว่าคนปกติที่เอาแต่นอนเฉยๆไม่ทำอะไรเลยนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่ผ่าตัดกระดูกสันหลังมานะฮะไม่ว่าจะผ่าตัดด้วยโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือผ่าตัดเปลี่ยนข้ออะไรก็ตามนะฮะและยังทำกายภาพอะไรไม่ได้เลยก็ให้หายใจแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะช่วยได้ดีมากๆถึงมากที่สุดเลยนะครับผม ส่วนวิธีการหายใจแบบยกอกท้องแฟบ แบบนี้นะฮะซึ่งรูปแบบการหายใจแบบนี้มันจะเป็นการหายใจแบบใช้กล้ามเนื้อช่วงคอช่วงบ่าช่วงอกเนี่ยช่วยในการหายใจนะฮะซึ่งรูปแบบการหายใจแบบนี้นะฮะลมหายใจเนี่ยมันจะเข้าไปได้ประมาณปอดบนกับปอดกลางนะฮะแต่ลมจะเข้าไปถึงปอดล่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างน้อยนะครับผมพอรูปแบบการหายใจเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นการหายใจแบบสั้นแล้วก็ตื้นนะฮะต้องหายใจถี่ๆนะฮะซึ่งถ้าใครที่หายใจแบบนี้บ่อยๆเนี่ยจะเหนื่อยง่ายหอบง่ายแล้วก็อารมณ์เสียนะฮะแล้วรู้สึกว่ามึนหัวตึงหัวได้ง่ายนะครับผมโดยเฉพาะคนที่นั่งทำงานนานๆนะมักจะติดนิสัยการหายใจแบบยักไหล่อย่างนี้บ่อยๆนะครับผมจากการที่เราไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกายนะฮะแล้วยิ่งเจอภาวะที่มีความเครียดหรือความกดดันหรืออะไรที่เร่งรีบมากๆเนี่ยพออยู่ในท่านั่งนานๆนะฮะแล้วเราจะชอบเผลอหายใจ อย่างเงี้ยมันจะกระตุ้นให้หายใจแบบนี้ได้ค่อนข้างง่ายจนเราเนี่ยติดเป็นนิสัยนะฮะแล้วพอหายใจแบบนี้นานๆเข้าเนี่ยก็จะทำให้คอบ่าตึงกล้ามเนื้อหัวไหล่หน้าอกตึง ในบางรายนะคนไข้บางรายเนี่ยมารักษาด้วยโรคออฟฟิศซินโดรมแล้วปรับปรุงตัวเองดีทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะปรับบุคลิกจากเดิมที่เคยเป็นคนหลังค่อมคอยื่นนะฮะก็ปรับเป็นตัวคนนั่งหลังตรงมีสติกับตัวเองตลอดเวลาได้แล้วออกกำลังกายก็แล้วนะฮะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนั่งทำงานนะไม่นั่งนานนะฮะแต่ก็ยังคงมีการปวดคอปวดบ่าอยู่ถึงแม้จะไม่ได้ปวดมากแต่ก็ยังคงมีการปวดอยู่นะพอมาสังเกตรูปแบบการหายใจเท่านั้นแหละก็เลยรู้ว่ายังคงมีการหายใจแบบ ยักไหล่แบบนี้อยู่นะฮะพอปรับเปลี่ยนรูปแบบการหายใจให้ฝึกโดยการหายใจแบบท้องพอง หายใจออกท้องยุบจนเป็นนิสัยแล้วนะปรากฏว่าการปวดโดยรวมของเขาเนี่ยก็ลดน้อยลงรวมทั้งอาการตึงหลังที่เป็นบ่อยๆเวลาที่นั่งทำงานนานๆเนี่ยก็ลดน้อยลงได้เพียงแค่การหายใจที่ถูกต้องนะครับผมฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องปวดคอบ่าเรื้อรังปวดหลังเรื้อรังอยู่หรือมีการบาดเจ็บอะไรอยู่ก็ตามแต่นะฮะที่เกี่ยวกับหลังเกี่ยวกับคอเนี่ยให้ลองปรับเปลี่ยนรูปแบบการหายใจนะจากเดิมที่หายใจยักไหล่ให้เปลี่ยนมาเป็นการหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบแบบนี้แทนก็จะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับผม